เมืองบ้างค่ะกับกระแสข่าวการยุบสภานะคะว่ากันว่าหลังจากยุบเอ่อหลังจากเอเปกจะมีการยุบสภา
อืม
แล้ว
พี่หมวดจะยุบก่อนเอเปกเหรอฮะ
<laughs> หลังเอเปกที่กระแสข่าวนะคะหลังเอเปกจะมีการยุบสภาล่าสุดเนี่ยมีการระบุวันออกมาด้วยว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนที่นักข่าวเจอกับท่านนายกนะคะก็ต้องถามค่ะว่าตกลงแล้วมันยังไงลองฟังดูนะคะว่าท่านนายกจะตอบว่าอะไร
ท่านนายกขาแล้วและอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องยุบสภาทำไมมันมาออกในช่วงนี้คะที่เราจะประชุมเอเปกอ่ะ
ไม่ต้องไปถามคนปล่อยข่าวใคร
มันมันจะกระทบกระเทือนนะคะ
เรื่องฟุตเรื่องฟุตบอลโลกคนไทยจะได้ดูไหมคะท่านนายก
หลังเอเปกจะมีความชัดเจนทางการเมืองจากท่านนายกไหมคะ ตอบนิดนึงค่ะ
ค่ะ หลังจากการประชุมเอเปกท่าทีการเมืองจะชัดเจนใช่ไหมคะตอบสักนิดนึงค่ะท่านนายกตอบว่ายังไม่รู้ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีแต่ทีนี้ค่ะวันนี้มีท่านหนึ่งออกมาบอกนะคะว่าท่านนายกเองได้มีการพูดถึงเรื่องการยุบสภาท่านพูดด้วยนะบอกว่าจะยุบประมาณวันนี้วันนี้
อืม
ลองฟังดูค่ะว่าวันที่ท่านนายกพูดว่าจะมีการยุบสภาเนี่ยเป็นวันไหน
เมื่อกี้เห็นท่านบอกว่าประประมาณวันที่สามสิบเอ็ด กุมภา
จะมีแนวโน้ม
อืม
สามสิบกุมภา
อืม
ที่ศักราชไหน
ก็เมื่อกี้นั่งนั่งนั่งถามท่านอยู่ ถามถามท่านที่กินอาหารเที่ยง เอ่อก็ถามว่าท่านจะยุบสภาเมื่อไหร่ท่านบอกสามสิบเอ็ดกุมภา อืม
อีกสิบนายกจะจะมีไหมนะสามสิบกันยาไอ้สามสิบกุมภา
อืม <laughs>
อ
แหมท่านอนุทิน
ืมค่ะ
นักข่าวแซวว่ามุกเชยจังเลย
<laughs> มุกของท่านนายกที่คุณอนุทินเอามาเล่าให้นักข่าวฟังนะคะคือทางผู้สื่อข่าวการเมืองของเราอะค่ะพี่เข็มก็บอกว่านักข่าวสตันกันไปช่วงหนึ่งเลยนะพอได้ยินคำว่าสามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ตั้งสติยังไม่ได้
ตั้งสติไม่ได้ เรื่องของการยุบสภาค่ะถ้าถามคุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินก็ยืนยันนะคะว่าจะยุบเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกคนเดียวที่มีอำนาจ ตนเองก็พูดไปไม่รู้กี่ทีแล้วนักข่าวถามย้ำนะคะว่าตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่จะนำไปสู่การยุบสภาบ้างไหมคุณอนุทินยืนยันว่ารัฐบาลยังทำงานได้ด้วยดีไม่มีอะไร slow down ไม่มีการลดงานให้น้อยลงทุกคนมีแต่เร่งทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเต็มสูบ ทีนี้มันก็มีเรื่องของกระแสข่าวเรื่องของการวัวแลกโหวตระหว่างร่างพรบกัญชากับร่างพรบสุราก้าวหน้าของทางพรรคก้าวไกลไหนๆเจอคุณอนุทินนะคะก็เลยถามประเด็นนี้ด้วย คุณอนุทินยืนยันบอกว่าการโหวตของพรรคขึ้นอยู่กับวิปรัฐบาลเราอยู่ในรัฐบาลเดียวกันเรามีความเป็นมืออาชีพเรารู้มารยาทไม่ได้เกี่ยวกับร่างพรบกัญชาส่วนที่ยังมีคนมองว่าร่างพรบกัญชาออกมาแล้วยังทำให้กัญชาเสรีควบคุมไม่ได้คุณอนุทินบอกว่าต้องกลับไปเรียนกฎหมายใหม่
คนที่บอกออกมาบอกว่า กฎหมายนี้ออกมาแล้วทำให้กัญชาเสรี นะควบคุมไม่ได้ก็คงต้องกลับไป เรียนกฎหมายใหม่ก็เป็นเรื่องของวิปรัฐบาลเมื่อวานวิปรัฐบาลได้มีการหารือกันแล้ว ดูวิปรัฐบาลก่อนว่าวิปรัฐบาลมีความเห็นมาอย่างไร เราอยู่ใน รัฐบาลด้วยกันเราก็ต้องพยายามที่จะรักษามารยาทการอยู่ร่วมกันพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคมืออาชีพอยู่แล้วนะ นะ รู้มารยาทรู้ สิ่งที่ควรหรือไม่ควร
อืมครับอ่ะ
อืม